สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวิชาสุขศึกษานะครับ ผมครูสอนนรินทร์วรสารนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ สภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของผลกระทบนะครับที่เกิดจากอารมณ์และความเครียดนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับ มาตรฐานพ สี่จุดหนึ่ง เห็นคุณค่าและมีทักษะในการสร้างเสริมสุขภาพ การดำรงสุขภาพ การป้องกันโรค และการสร้างเสริมสมรรถภาพเพื่อสุขภาพ ตัวชี้วัดนะครับ พ สี่จุดหนึ่ง ป สี่ทับสอง อธิบายสภาวะอารมณ์ ความรู้สึกที่มีผลต่อสุขภาพ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่หนึ่ง อธิบายวิธีการปฏิบัติตนจากผลกระทบที่เกิดจากอารมณ์และความเครียดได้นะครับ สอง ปฏิบัติตนในการจัดการอารมณ์และความเครียดได้ ผลกระทบที่เกิดจากอารมณ์และความเครียดนะครับ อันดับแรกนะครับ ผลกระทบต่อร่างกายนะครับ ก็ได้แก่นะครับ ปวดศีรษะ ปวดหลัง ปวดต้นคอ ปวดหัวไหล่ หรือปวดเมื่อยตามเนื้อตัวนะครับ อันนี้คือผลกระทบต่อร่างกายนะครับ ผลกระทบที่เกิดจากความเครียดนะครับ ก็จะทำให้ ร่างกายอ่อนแอ แล้วก็เกิดโรคหัวใจได้ เกิดโรคแผลในกระเพาะอาหาร เกิดโรคหอบหืด เกิดโรคความดันโลหิตสูง แล้วก็ทำให้แก่เร็ว แล้วก็อายุสั้นนะครับ เด็กมักจะมีอาการปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน แล้วก็ปวดศีรษะนะครับ ต่อไปผลกระทบด้านจิตใจนะครับ มีอะไรบ้างมาดูเลยครับ ก็จะทำให้ชีวิตไม่มีความสุขนะครับ รู้สึกหงุดหงิด รำคาญ อารมณ์เสียง่าย จิตใจไม่สงบ ฟุ้งซ่าน กังวล หรือว่า เป็นโรคจิต หรือว่าโรคประสาท และถ้าเป็นในเด็กก็จะมีอาการซึม ไม่อยากเล่น ชอบอยู่คนเดียว นอนละเมอ แล้วก็ฝันร้ายนะครับ เรื่องน่ารู้นะครับ ความเครียดนะครับ เป็นอาการที่พบมากนะครับ และมีการใช้ยาแก้เครียดจำนวนมาก ความเครียดนอกจากก่อให้เกิดความไม่สบายใจแล้วนะครับ อาจถึงขั้นทำงานไม่ได้นะครับ หรือทำได้ไม่ดี นอกจากนั้นนะครับ ความเครียดเรื้อรังยังก่อให้เกิดผลร้ายต่อสุขภาพเราด้วยนะครับ มีเกมจะให้นักเรียนลองเล่นทายดูนะครับ ทายถูกผิดนะครับ กิจกรรมใดต่อไปนี้นะครับ เป็นวิธีคลายเครียดที่ถูกต้องนะครับ มาดูภาพที่หนึ่งกันเลยครับ ภาพที่หนึ่งนักเรียนเห็นครับ เป็นภาพอะไรครับ คนกำลังนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เป็นวิธีคลายเครียดที่ถูกหรือผิดครับ ผิดนะครับ ภาพที่สองครับ คนกำลังเล่นกีฬา เป็นวิธีคลายเครียดที่ถูกหรือผิดครับ ถูกนะครับ เก่งมากเลยนักเรียนตอบถูกเลยนะครับ ภาพที่สามครับ นั่งสมาธิ เป็นวิธีคลายเครียดไหมครับ ถูกต้องนะครับ และภาพที่สี่ครับ ปั่นจักรยาน เป็นการออกกำลังกาย เป็นวิธีคลายเครียดไหมครับ ถูกหรือผิดครับ ถูกต้องนะครับ และภาพที่ห้านะครับ กำลัง เต้นรำหรือว่าสังสรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ในงานเลี้ยง น่าจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เป็นพฤติกรรมคลายเครียดได้ไหมครับ ผิดนะครับ ภาพต่อไปนะครับ นั่งดูทีวีคลายเครียดได้ไหมครับ ได้นะครับ ถูกต้องนะครับ เก่งมากเลยนักเรียนตอบถูกหมดเลยนะครับ ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ หากนักเรียนเกิดความเครียดนะครับ นักเรียนจะมีวิธีปฏิบัติตนอย่างไรให้หายจากความเครียด ให้นักเรียนตอบมาสองข้อนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ นักเรียนคิดว่าความเครียดนะครับ ส่งผลกระทบต่อจิตใจอย่างไรบ้างนะครับ ต่อจิตใจนะครับ ให้เรียนทำลงในสมุดหรือว่ากระดาษ เอ สี่ หรือใบงานก็ได้นะครับ ส่งมาในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับ สรุปนะครับ ผลกระทบนะครับที่เกิดจากอารมณ์และความเครียดนะครับ ก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกาย ทำให้ปวดศีรษะ บริเวณหลัง ต้นคอ ไหล่ ปวดเมื่อยตามร่างกาย แล้วก็ทำให้ร่างกายอ่อนแอ เกิดโรคต่างๆตามมา แล้วก็ทำให้แก่เร็วขึ้น และมีอาการปวดท้อง คลื่นไส้ ผลกระทบต่อจิตใจนะครับ ก็จะทำให้จิตใจแปรปรวน ชีวิตไม่มีความสุข นอนไม่หลับ เป็นโรคจิตหรือว่าโรคประสาท ซึมเศร้านะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ขอฝากนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ สถานการณ์โควิดก็ ยังรุนแรงนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอฝากนักเรียนนะครับ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ รวมทั้งท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ